ผมเรียนอาจารย์อำนาจว่าผมไม่อยากให้เห็นแล้วชอบแล้วดึงมาทำ เพราะไม่งั้นพอติดปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาเพราะว่าวัฒนธรรมเรากับเขาไม่เหมือนกันนะครับ ถัดมาเนี่ย เป็นที่ขอนแก่น นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝั่งขอนแก่นจะเริ่มต้นต่างกับศิริราชนิดหนึ่งตรงที่ว่าขอนแก่นเนี่ยเริ่มจากงานสายสนับสนุนก่อน ไม่เริ่มทางด้านวิชาการเริ่มคุณหมออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ก็มาดูกันว่าพัสดุคลังนะผมจำไม่ผิดแถวๆนี้นะครับ แต่ข้อมูลตรงนั้นมันหายไปแล้วหาไม่เจอแล้ว แต่ว่าณปัจจุบันที่เขาทำมาขอนแก่นเนี่ยเริ่มทำมาประมาณสักปี 48 คือสถาบันการศึกษาเนี่ยต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับ โดนบังคับโดยกพรให้ทำตอนปี 2548 กพรคือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับ force ทั้งประเทศนะครับ เก่งมาก force ปั๊บนะครับ เริ่ม KM นะครับ ทุกคนก็ KM อะไร KM นะครับ ก็เริ่มทำกันมา เขาไปเริ่มที่สายสนับสนุนก่อน แต่ตอนนี้นะครับ สิ่งที่เขาโฟกัสทั้งหมดคือพอทิศทางเริ่มได้ tools เริ่มชัด เขาก็มาเลยครับว่าเอาละต่อไปนี้นะ management โดยมี IT support นะครับ ต่อไปนี้ถ้าใครเข้าเว็บขอนแก่นนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ย เราจะเห็นตารางงานผู้บริหารนะครับ ซึ่ง back office เนี่ยคือเจ้าหน้าที่สามารถ book เวลาผู้บริหารได้ ผ่านหน้า web service เนี่ยครับ คือเวลาเราจะประชุมทีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องถามประธานว่างไหมว่าให้มา 2 วัน รองว่าไงรองว่างวันเดียวเหลือวันเดียวแล้ว กรรมการที่เหลือว่าไง <laughs> ไม่มีวันแล้วนะครับ เหลือวันเดียว no choice แต่ว่านี่ book ก่อนเลยครับ จองป้าบบนเว็บ แล้วก็จองกรรมการทั้งหมดได้บนเว็บ ซึ่งผมว่าคนทำงานคงสนุกแต่ผู้บริหารคงเศร้านิดๆคงเศร้านิดๆกลับมาที่โต๊ะโอ้โหโดน book เต็มเลยอะไรเงี้ยนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเอามาใช้ในเรื่องของการบริการนักศึกษาและการจัดการเรียนการสอน พยายามยก service ทุกอย่างคำร้องอะไรขึ้นเป็น web service ทั้งหมด นะครับ ขอ transcript ขออะไรเนี่ยอยู่บนเว็บหมดแล้วนะครับ แล้วก็ โฟกัสไปที่การ share knowledge เรื่องการบริหารจัดการองค์กรนะครับ การพัฒนานวัตกรรม แล้วก็รวมถึงเอา R2R มาใช้หรือ Research to Routine พัฒนา routine ให้เป็นงานวิจัยนี่ขอนแก่นก็ทำนะครับ ซึ่งกิจกรรมก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าที่เด่นของขอนแก่น แล้วใครๆหลายๆคนอยากไปดูเวลาเขามี show and share bullet ที่3เนี่ยนะครับ show and share เขาก็คือว่าพอทำมาครบปี แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาทำในปี 48 เนี่ย แต่เขาเริ่ม show and share เมื่อปี 50 เองนะครับ ใช้เวลาบ่มมา 2-3 ปี ถึงจะมี show and share ให้เราเห็นว่าเฮ้ยในมิติแต่ละด้านที่ว่านั้นน่ะเป็นยังไงทำเรื่องอะไรกันบ้าง เก่งเรื่องอะไรพัฒนางานยังไง สร้างนวัตกรรมยังไง แล้วก็อีกอันนึงคือขอนแก่นเนี่ยเขาเริ่มมี Center of Excellence เขาก็ใช้วิธีถอดบทเรียนว่า Center of Excellence เนี่ยตั้งแต่ตั้งมาเนี่ยเป็นยังไง ขอเงินยังไง ไปขอที่ไหนบ้าง บริหารเงินยังไง ให้เป็นประโยชน์มี output ยังไง รายงานยังไง แล้วก็สร้าง good practice ขึ้นมาว่าเอ้ยคณะนี้ work มากเลยนะ หรือกลุ่มนี้ work มากเลยนะ เป็นตัวอย่างให้กลุ่มอื่นๆมาเล่าให้เป็น inspiration ขึ้นมานะครับ อีกอันนึงที่อยากให้เห็นคือของนิด้า ด้วยความที่เป็นมหาวิทยาลัยทางด้านการจัดการนะครับ เป็น mechanical มากเห็นไหมครับ ดูจากชาร์ตนะครับ มาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ มาแข็งแข็งกลมๆนะครับ training doing sharing อย่างเงี้ยนะครับ ก็สไตล์เขาก็ คือยังไม่เห็นตัวกิจกรรม นะครับ ในเท่าที่รีวิวเนี่ยยังไม่เห็นกิจกรรมแต่แผนชัด ชัดมากนะครับ แผนชัดมากวิธีการคล้ายๆกับมอเราคือตั้ง KM ทีมส่วนกลางขึ้นมา แล้วก็ไป force ให้แต่ละภาคส่วนเนี่ยตั้ง KM ทีมขึ้นมาอีก แล้วก็ช่วยกันทำซึ่งเขาเน้นไปที่ 3 ด้านนะครับ คือเอา KM ไปพัฒนาบุคลากร นะครับเสริมสร้างศักยภาพการบริหาร บรรยากาศการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิต เห็นแผนนะครับ ตัวนี้ยังไม่เห็นกิจกรรม ทีนี้อีกอันหนึ่งที่อยากให้เห็นคือวลัยลักษณ์ที่ลากไปถึงวลัยลักษณ์ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐหรือในกำกับเนี่ยนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นในกำกับตั้งแต่เกิด เป็นในกำกับตั้งแต่เกิด ผมอยากไปรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้ววิธีคิดวิธีอะไรเนี่ยต่างกันไหมเขาบอกว่าเป้าหมายมหาวิทยาลัยเขาเนี่ยเป็นองค์กรเปี่ยมสุขสมรรถนะสูง นะครับองค์กรเปี่ยมสุขสมรรถนะสูง เปี่ยมสุข Happy High Performance Organization คือก็พยายามแปลความอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็คือมีสมรรถนะสูงแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขด้วย อันนี้ผมเข้าใจเอาเองนะครับเพราะหาคำอธิบายไม่เจอ แต่พอมาดูเครื่องมือกิจกรรมไม่ค่อยต่างครับ ก็ใช้คล้ายๆกันครับ แถมพูดถึงเรื่องคุณภาพชีวิต แต่ข้อดีของเขาคือทั้งหน้าถ้าเราเข้าไปดูเว็บ KM นะครับ แม้กระทั่งเอกสารเขาเนี่ยก็จะพูดเรื่องคุณภาพชีวิตเป็นอันดับแรกๆเท่าที่ผมเข้าใจผมคิดว่าการที่ต้องดึงเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าต้องการจูงใจให้บุคลากรอยู่ตรงนั้น หรือจูงใจให้บุคลากรที่เก่งเนี่ยลงไปอยู่ตรงนั้น ผมเข้าใจเองนะครับว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้ารีวิวมหาวิทยาลัยในกำกับที่เกิดใหม่ วลัยลักษณ์เอ่ย อีกอันหนึ่งมทสสุนารีใช่ไหมครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะจะมาแนวเดียวกัน คุณภาพชีวิตต้องมาก่อน คือเข้าทำงานวันแรกก็ได้รับการแจกเลยว่า แถวนี้นะมีหอพักที่ไหนบ้าง ที่กินอร่อยอร่อยที่เที่ยวสวยๆ มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันหยุดประจำปีที่เราอนุญาตให้คุณไปเที่ยวมีที่ไหนจะประมาณนี้มันจะประมาณนี้นะครับ คือต้องดึงคนลงไปตรงนั้นเพราะว่าหนึ่งคือมันก็ไกลใช่ไหมครับ จริง ๆ ผมว่ามอเราก็น่าจะทำนะครับผมว่าเราก็ไม่ได้ใกล้เท่าไหร่ <laughs> ก็ไกลพอสมควรนะครับ ก็อันนี้ดึงมา ผมก็เลยสนุกใหญ่เลย พอดึงไปวลัยลักษณ์แล้วผมก็ดึงไปต่อ ข้ามออกนอกประเทศไปนิดหนึ่งนะครับMIT นะครับ อันนี้คือ MIT Massachusetts Institute of Technology เอ้ผมมองว่าเฮ้ยอันนี้มันแปลก แปลกตรงที่ว่ามันไม่พูดเลยนะครับ ว่าจะทำให้คนในองค์กรแชร์กันยังไงหรืออะไรยังไง บอกว่า เราเอาของที่เรามีไปแชร์ให้ชาวบ้านใช้ เอาของที่เรามีนะครับไปแชร์ให้ชาวบ้านใช้ วันนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับผมเช็คเมื่อสัก 2 เดือนก่อนเนี่ยผมอยากรู้ว่าเขาไปถึงไหนเนี่ย ผม access ตอนบ่ายนะครับ ปรากฏว่าคอร์สเรียนตอนเช้าทั้งหมด ถูกอัพขึ้นเว็บหมดแล้วนะครับ คือเขาใช้แนวคิดที่ว่า openness รวมกับ Creative Commons Creative Commons เนี่ยคือ เราเคยเห็นโฆษณาสินค้าแล้วจะมีตัว C กลมๆ ใช่ไหมครับ เวลาเป็นหนังเป็นภาพยนตร์มีตัว C แล้วก็กลมๆ คือ copyright ลิขสิทธิ์ถูกต้อง ต่อไปนี้มันมีตัวใหม่ครับ เป็น C 2 ตัวอยู่ข้างๆกันแล้วก็กลมๆ เรียกว่า Creative Commons คืออนุญาตให้ใช้ได้ครับ อนุญาตให้ใช้ได้ แต่มันจะมีเงื่อนไขต่อนะครับอนุญาตให้ใช้ได้โดยแสดงที่มาห้ามเปลี่ยนแปลงห้ามใช้เพื่อการค้าอะไรเงี้ยมันจะมีให้เราเลือกลองไป search ดูได้นะครับ เขาบอกว่า อันแรกที่เขาทำคือเอาของที่เขามีคือคอร์สเรียนทั้งหลายไอ้ guest speaker ทั้งหลายขึ้นเว็บให้หมด ขึ้นเว็บให้หมดนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขากำลังทำต่อ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจริงจังแค่ไหนนะครับ คือต่อไปนี้เขาจะไม่ให้ผมได้แชร์ไปคราวที่แล้วคือ จะพยายามไม่ให้คนใน นักวิจัยหรืออาจารย์ในมอเนี่ยเอาบทความวิชาการเนี่ยไปลงพวก journal หรืออะไรแล้วนะครับ เขาจะ Public Free ทั้งหมดเลยครับ นี่ change เลยนะครับ นี่คือ change วงการการศึกษาของโลกนี้เลยนะครับ ซึ่งดันมีคนที่เห็นด้วยกับเขาคือออกฟอร์ดเห็นด้วยกับเขา แล้วก็กำลังผมจำอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งไม่ได้ ทราบจากอาจารย์บัณฑิตมานะครับสามมหาวิทยาลัยกำลังคิดเรื่องนี้กันอยู่ เพื่อต่อไปนี้ ไม่เอาแล้วครับ ไม่ publish ทาง journal แล้วก็มา publish หน้าเว็บไปเลย ซึ่งถามว่าเอ๊ะแล้วเขาทำอย่างนี้เขาได้อะไรครับ ลองดูสถิตินะครับ วันนี้เขาเริ่มเนี่ย 2003 เนี่ยนะครับ มีแค่ 50 คอร์สที่เป็น available บนระบบนะครับ จนถึงปี 2007 ข้อมูลเก่าหน่อยนะครับ ประมาณ 1,800 คอร์ส แต่ดูคน access นะครับ 1.6 million นะครับ 1.6 million ผมว่าตัวนี้เลขนี้เชยแล้วครับ ทุกวันนี้น่าจะถึงขั้นเป็น 10 million ไปแล้ว หรือ 20 million ไปแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขามีคำถาม ผมมีคำถามคือว่าทำอย่างนี้ได้อะไรครับ ทำอย่างนี้ได้อะไร ได้ตัวนี้ครับ ได้ OCW ที่ผมเทสีแดงเอาไว้ครับ คือได้แบรนด์ตัวนี้ขึ้นมาครับ ได้ทั้งแบรนด์ MIT และแบรนด์ OCW ต่อไปนี้หาอะไรเรื่องเทคโนโลยีหาที่ไหนดีครับ OCW ครับ Open Courseware ของ MIT ได้แบรนด์ขึ้นมาเลยนะครับ ทันทีเลยครับ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ MIT ถ้าเข้าไปดูเว็บที่เป็น Open Courseware เนี่ยครับ โฆษณามาเต็มเลยครับ อยู่ใต้เว็บ โฆษณามาเต็มเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมคาดว่ามันคงรกรุงรัง เขาก็เลยพยายามสกรีนออกบ้าง แต่คาดว่าหนึ่งเจ้าที่แปะอยู่หน้านั้นเนี่ยคงจ่ายหนักพอสมควร คือกลายเป็นว่าทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา สร้างแบรนด์แล้วเปิด mindset หรือว่าเปิด paradigm ใหม่ทางด้านการศึกษาขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถสร้างกำไรให้กับตัวเอง สร้างผลประกอบการให้กับตัวเอง สร้าง income ได้ ซึ่งผมมองว่าโอ้ ถ้าต่อไปนี้ที่อื่นทำแบบนี้กันหมดนี่น่ากลัวนะครับ น่ากลัวว่าเด็กก็บอกว่า ถ้าผมคิดเล่นๆนะครับ MIT บอกว่าเฮ้ยต่อไปนี้อยากได้วุฒิ MIT ใช่ไหมอยากได้ดีกรีคุณไป access เลย แล้ว exam บนนั้น ครบ 4 ปีหรือ 3 ปีครึ่งเอาปริญญา MIT ไปเลย สมมุตินะครับ ผมคิดเล่นๆ ไม่รู้เขากล้าทำแบบนี้หรือเปล่านะครับ พวกเราจะมีปัญหาทันทีเลยนะครับ นักศึกษาที่จะเรียนกับเราน้อยลงทันทีนะครับ มันจะไหลไปไหลไปถ้ามหาลัยระดับโลกทำงี้หมดเนี่ย ทำไงกันดีครับ <laughs> ผมไม่อยากจะคิดนะครับว่าจะเป็นยังไงกัน ก็ไกลไปหน่อยผมได้ดึงกลับมานะครับ อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเรา ไม่ใช่มหาวิทยาลัยแต่เป็น รู้จักใช่ไหมครับ โรงเรียนรุ่งอรุณ ตอนนี้มีมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ อาสมศิลป์นะครับ สอน เรื่องการจัดการศึกษาแล้วก็สถาปัตยกรรมไทย นะครับ จริงผมอยากเชียร์ให้คณะไปดูงานที่นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเคยไปดูกันหรือยังแต่ว่าผมเคยเข้าไปแล้วที่หนึ่งแล้วมีความสุขมากนะครับ แนวคิดตรงนี้ 5 ข้อเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้สรุปเอง สีเหลืองเนี่ยผมสรุปแต่ขาวๆนี่นะครับ คือท่านอาจารย์คุณหมอวิจารณ์พานิชกรุณาสรุปไว้ให้นะครับ บอกว่า คือต้องเข้าใจว่า concept ของรุ่งอรุณเนี่ยมันมาด้วย concept นี้ตั้งแต่เกิดไม่ได้มาทำทีหลัง เพราะฉะนั้นเขาเลยง่ายหน่อยนะครับเขาเลยง่ายหน่อยคือก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเนี่ยจับครูไปนั่ง train อยู่ประมาณปีหนึ่ง เรื่องพวกนี้ครับไป train อยู่ปีหนึ่งคือครูร่วมกันออกแบบการเรียนรู้ของนักเรียน คือไม่เป็นครูหนึ่งคนแล้วออกแบบคอร์สหนึ่งคอร์สแต่เป็นครูหลาย ๆ คนมาเป็นผมใช้คำว่า team learning เพราะว่า กว่าคอร์สมันจะลงตัวถึงทุกวันนี้มันคงใช้เวลาพอสมควร ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆ ปรับมา อันที่สองคือว่าเรียนรู้จากทั้งตำราของจริง เหตุการณ์จริง รวมถึงเอกสารต่างๆ คือ ผมมองว่า เขาให้ครูเนี่ย คือสร้างแพลตฟอร์มให้ครูได้ลงไปทำงานจริง ได้ไปนั่งคุยกัน เกิดการหาการใช้และก็การสร้าง knowledge ขึ้นมา แล้วก็ช่วยกันสร้างกระบวนการในการเก็บ knowledge ตัวนั้นเนี่ยครับ เพื่อเอามาถ่ายโอน แล้วก็สามารถกลับไป access อีกครั้งหนึ่งได้ อันที่ 3 คือมองว่าเขาเปลี่ยนจาก training mode เป็น learning mode คือวันที่เขา training อ่ะถามว่ามีไหมยอมรับว่ามีนะว่าตอนต้น แต่ตอนนี้คือให้ครูเนี่ย learning จาก